ซึ่งจริงๆผมพูดตรงๆนะนิวเคลียร์เนี่ยมันคุยง่ายเพราะอะไรครับ ก็ IAEA เขาก็พูดอยู่แล้วว่าอิหร่านยังไม่มีนิวอาวุธ แต่เขาพัฒนาไปความสามารถเพิ่มขึ้นแล้วทราบไหมครับว่าที่เขาเรียกว่า enrich uranium อ่ะ enrich ก็คือทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอ่ะ
ครับ
ความสามารถนี้ อิหร่านเนี่ยทำได้ 60% ถูกไหมฮะเขามีเปอร์เซ็นต์วัดเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกอันได้ 60% อันที่1อันที่2ทราบไหมครับว่าถ้าคุณจะทำจนถึงขั้น พัฒนาอาวุธเนี่ย ปกตินะครับไม่ใช่ก็ปกติมันต้อง 90% นะครับ
อาครับ
ไม่ใช่60นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าผมเป็นอิหร่านโอเคผมยังถ้าผมรู้ว่าผมยังไปไม่ถึง ผมสู้ไปก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า งั้นผมก็ถอยดีกว่าก็จริงๆถามผมว่าเขา ไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์สมมุติแล้วกันนะฮะเขายังไม่มี อ้าวแล้วเขาเสียอะไรอะครับ ถ้ามองในมุมอิหร่านนะเขาก็ไม่ได้เสียอะไรใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาก็ได้ถล่มอิสราเอลไประดับหนึ่งแล้วถ้าจะถามบอกว่าแก้แค้นหรือยังก็ระดับหนึ่งอย่างนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเขาเสียหน้าไหมก็ไม่ได้เสีย
ครับ
เกียรติยศอะไรไหมก็ไม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการเจรจาที่ค่อนข้างจะเท่าๆกันด้วยซ้ำอะ เนื่องจากเขาฉลาดพอที่จะไปเอาการปิดช่องแคบฮอร์มุสที่ไปข่มขู่ราคาน้ำมันและมันจะลิงก์ไปเงินเฟ้ออะไรต่างๆที่เมื่อกี้คุยนะครับ เป็นอาวุธ